ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ตั้งใจนั่งกันให้ดีทุกคน หลับตาเบาๆ สบายๆ แล้วก็เอาใจหยุดไปนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลางท้องของเรา เหนือสะดือสองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้วางเบาๆสบาย แต่ถ้าบางท่าน ไม่คุ้นเคยกับการวางใจไว้ตรงกลางกายฐานที่เจ็ด เราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนก่อนก็ได้ ตรงที่ เรามีความรู้สึกว่าสบาย ที่เราจะไม่ต้องกดลูกในตาลงไปดู เราอาจจะทำใจนิ่งเฉยๆ แต่ไม่คำนึงถึงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ แต่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราตอนสุดท้าย จะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะว่าพระรัตนตรัยเนี่ยอยู่ตรงนั้น แต่บางท่านที่ กดลูกในตาไปดูก็ต้องแก้ด้วยวิธีอย่างนี้ เช่นอาจจะมาเริ่มต้นที่ ฐานที่หนึ่งปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ตรงนั้นไปก่อนก็ได้ หรือที่ ฐานที่สองที่หัวตา เราจะนิ่งตรงนี้ไปก่อนก็ได้ ฐานที่สองหญิงซ้ายชายขวา หรือใครถนัดฐานที่สาม ที่อยู่ที่กลางกักศีรษะนะ เราก็จะช้อนตาเหลือกค้างขึ้นไป แล้วก็ปล่อยตาเป็นปกติ แต่ตรงนี้จะยากสักนิดหนึ่งสำหรับ ผู้ไม่คุ้นเคยนะ เดี๋ยวจะเลื่อนลงมาที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก หรือมาที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก แล้วก็ลองสำรวจดูสักฐานหนึ่งในเจ็ดฐานเนี่ย หรือกลางท้องระดับสะดือ คือฐานที่หก หรือยกสูงขึ้นมาสองนิ้วมือฐานที่เจ็ดก็ได้ ลองทบทวนดู ว่าเราถนัด อย่างไหนเนี่ย เอาอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนไม่ได้ผิดหลักวิชาอะไร เพราะเรารู้เป้าหมายของเราแล้วเราจะมาจากเราจะไปที่ตรงไหน เมื่อเราอยู่กันคนละทิศคนละทางนะ ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตก ภาคกลางแต่เราอยากจะมาวัดพระธรรมกายเนี่ย จะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้ แต่ตอนสุดท้ายแล้วก็มาวัดพระธรรมกาย เรามีเป้าหมายอยู่ หรือจะวางนิ่งๆโดยไม่คำนึงว่า อยู่ที่ฐานตรงไหนก่อนก็ได้ ให้รู้สึกว่ามันสบาย แต่ใจของเราก็ต้องเบิกบาน จะนึกเป็นนิมิตเป็นภาพ หรือไม่นึกเป็นนิมิตก็ได้ เราเลือกเอานะจ๊ะ ในตอนเบื้องต้นอย่างนี้เนี่ย เพื่อให้เรามีความรู้สึกว่าเออการทำสมาธิ มันก็ไม่ได้ใช่ของยากอะไร มันอยู่ในวิสัยที่เราทำได้ ให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้ พอใจมันนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม สบายสบาย อาจจะมีสักแวบหนึ่งไม่ถึงนาที ที่รู้สึกเราโล่งไปตัวมันโล่ง ตัวมันขยาย หรือตัวหายไป หรือตัวเบาๆลอยๆอ่ะอย่างนี้ใช้ได้แล้ว แม้ครั้งนั้นได้ไม่ถึงนาที หรือได้แค่นาทีเดียวนะ คุ้มแล้วกับที่ เราได้ลงทุนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ ทบทวนดู ว่าเราทำอย่างไรเนี่ยเราถึงได้อย่างนั้น เราก็ทำอย่างนั้นอีก มันก็จะไปเป็นอย่างนั้นอีก จากหนึ่งนาทีก็ขยายมาเป็นสองนาทีสามนาที ขยายไปเรื่อย จนกระทั่งเราน่ะคุ้นเคย ชำนาญขึ้นคล่องขึ้น มันก็จะไปสู่จุดนั้นได้เร็วขึ้น ซึ่งบางทีใน บางครั้งเรานั่งชั่วโมงหนึ่ง กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะฟุ้งไปตั้งห้าสิบกว่านาที มาได้ตอนท้ายๆชั่วโมง แต่พอเรา ทำบ่อยๆซ้ำๆมันก็จะไปถึงจุดนั้นได้เร็วเข้า จากห้าสิบนาทีไปถึงก็เหลือสี่สิบนาทีสามสิบนาที ยี่สิบนาทีสิบนาทีกระทั่งไม่ถึงสิบนาทีนะ ไปถึงตรงตรงนั้น ขึ้นอยู่กับ เราทบทวนดู ว่าเราทำอย่างไรแล้วก็ให้ทำอย่างนั้นบ่อยๆ ก็สำคัญอย่าไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปจ้องไปกำกับ ไปบังคับ เนี่ยมัน ศึกษาแล้วก็ฝึกฝน ทำความเข้าใจในการทำสมาธิให้ดีแล้วเราจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยาก อย่างที่เราคิด อยู่ในวิสัยเราทำได้ เพราะการทำสมาธิมันไม่ ไม่ใช่เรื่อง ยากอะไร มันก็คล้ายๆกับเรานึกถึงเรื่องอะไรที่สนุกสนุก แล้วเราเพลินๆไปในเรื่องนั้น แต่ไอ้นั่นมันเพลินไปเรื่อยเปื่อย แต่ตรงนี้เราต้องการเพลินในอารมณ์เดียว อารมณ์เดียว ซึ่งอารมณ์ตรงนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ให้หลักเอาไว้ว่า ต้องสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม ก็จะเข้าถึงปฐมฌาน ที่ประกอบไปด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา เมื่อถึงตรงนี้แล้วปิติจะซาบซ่านไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัว ทุกขุมทุกขนไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายที่ ความปิติ จะไม่แผ่ไปถึง นั่นเป็นหลักวิชานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องสงัด จากกามจากอกุศลธรรม คือใจมันต้อง หยุดต้องนิ่งสบายนั่นแหละ โดยเริ่มต้นอย่างที่ว่าเอาไว้กัน ลองนิ่งๆเฉยๆเบาๆหลับตาก็แค่ปลือตา ไม่ถึงกับปิดสนิท แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็ใจนิ่งนิ่งเย็นเย็น ไม่มีความคิดอะไร นิ่งเฉยๆเหมือนไม่ได้ทำอะไร เราลองทำดูนะจ๊ะ นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มละมุนละไม แล้วเดี๋ยวมันจะถูกปรับของมันไปเอง ปรับให้มันนิ่งแล้วมันจะดิ่งเข้าไปเอง ในกรณีที่ มันนิ่งได้ระดับหนึ่งและภาพเกิดขึ้น เราก็ ต้องเฉยๆอย่างเดิม อย่าไปตื่นเต้นดีใจจนเกินขนาด ให้ระงับความตื่นเต้นเอาไว้ แต่ถ้าระงับไม่อยู่ก็ช่างมัน ยอมให้มันตื่นเต้นสักพักหนึ่ง เพราะมันก็น่าตื่นเต้นเราเนื่องจากเราไม่นึกว่าคนอย่างเราเนี่ย จะเห็นแสงสว่างภายใน เห็นดวงใสองค์พระใสๆมันก็น่าตื่นเต้น ความตื่นเต้นมันก็มีข้อเสียก็คือทำให้ภาพที่เราเห็นนั้นมันหายไปนะ เราก็ต้องเลือกดูว่า ระหว่างเรายอมไม่ตื่นเต้นกับยอมตื่นเต้นเนี่ย เราควรจะเลือกอันไหน ซึ่งนั่งในคราวถัดๆไปเนี่ยเราจะเลือกได้ว่า เราเลือกขอไม่ตื่นเต้นดีกว่า เพราะจะทำให้ แสงสว่างก็ยังอยู่ ดวงใสๆก็ยังอยู่ หรือองค์พระใสๆก็ยังอยู่ หรือบางทีเห็นตัวเองเห็นตัวเราเอง ก็ยังอยู่ ทันทีที่เราหลับตา เบาๆขัดสมาธิ คูบัลลังก์ขัดสมาธิอย่างนี้ กายตั้งตรง ถ้ากรกรรมความสำเร็จ ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เราได้เพียงนั่งหลับตา นิ่ง สบาย ผ่อนคลาย ไม่ต้องคิดอะไร ทำเฉยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปสู่ตรงนั้น บางทีมันเหมือนเส้นผมบังภูเขา ในกรณีที่เราจะพูดถึงสิ่งที่ลึกซึ้ง ละเอียดอ่อนประณีต เหนือธรรมชาติ เรามักจะเข้าใจว่ามัน มันเอื้อมไม่ถึง มือมันสั้น มันเอื้อมไม่ถึง แต่ความจริงเหมือนเส้นผมบังภูเขา เส้นผมมันบังลูกตาเรา มองไม่เห็นภูเขาลูกโตๆก็เหมือนกันว่าหยุดอย่างเดียวนี่แหละ ที่จะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายใน บางทีเราไม่ค่อยจะเชื่อ ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้อย่างไรนะ แต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ธรรมะเป็นของลึกซึ้ง แต่เข้าถึงได้ อย่างง่ายๆ ถ้าทำถูก หลักวิชา คือทำให้มันง่ายๆ มันก็จะง่าย ถ้าทำของง่ายให้มันยาก มันก็ยาก ยากง่ายมันก็อยู่ที่เรานี่แหละ จะทำให้มันยากก็ได้ ทำให้มันง่ายก็ได้ เราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าบุญเราถึงหรือไม่ถึง ถ้าบุญไม่ถึงเราก็มาไม่ถึงตรงนี้ มันเหลือแต่ว่ามันถูกวิธีหรือเปล่า สติสบายสม่ำเสมอ ต่อเนื่องกันไหม ถ้าต่อเนื่องมันก็ได้ เพราะฉะนั้นเราลองวางใจนิ่งๆดูนะจ๊ะ เราสำหรับ ผู้ที่ถนัดในการนึกภาพก็นึกไป ถ้านึกแล้วสบาย จะเป็นองค์พระ แก้วใสๆ หรือองค์พระองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราคุ้นเคยก็ได้ องค์ใหญ่องค์เล็กรูปร่างลักษณะหลากหลายไงก็เอาเถอะ นึกเอา ไม่ชัดไม่เป็นไร เราต้องการความนิ่ง ให้ใจมีพระเป็นอารมณ์ ไม่เกี่ยวกับชัดหรือไม่ชัด เอาว่ามีความรู้สึกว่ามีพระในตัว หรือพระครอบตัวเรา หรือเราเป็นพระอะไรอย่างนั้นก็ได้ เพื่อใจจะได้นิ่ง หรือจะเป็นดวงใสๆ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว เพชรสักเม็ด ดวงแก้ว กลมมาลูกปิงปองนั่นน่ะ กลม เนี่ยเอาอย่างเดียว แต่บางทีนึกดวงแก้ว แต่ไปเห็นองค์พระขึ้นมา หรือนึกองค์พระกลับเห็นดวงแก้ว หรือเป็นอย่างอื่น ภาพอะไรเกิดขึ้นก็ช่าง เราก็ดูเฉยๆ ดูอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูเพลินๆ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ